ขึ้นมาสิ ขึ้นมาสิ
สวัสดีครับ
ทำไมไม่นอนคอนโดล่ะจะตามเมียไปนอนไหนอ่ะ
อ้าว ก็อยากตามไปนอนกับเมีย
<laughs> อีหลอดกระนุย ทำไมไม่นอนคอนโดคอนโดตัวเองก็มีไม่ใช่เหรอ
นอนนี่ไหมล่ะ
เออทำไมต้องให้นอนด้วยอ่ะ
นอนนี่ด้วยกันไหมล่ะ
ฮะ นอนคนเดียวไม่เป็นเหรอโตแล้วนะ
ไม่เป็น
เออ
ไป
ไปไหนคะจะให้ไปไหนจะส่งที่ไหน
เปิดโรงแรมก่อน
เอ้ยให้นอนโรงแรมเหรอ มันไม่ดีนะ <laughs> รับใครล่ะ
ไปรับใครมาเนี่ยทำไมมัน ฮะ ทำไมขามันสั้นจัง
ไม่มีญาติ ก็ญาติมีแต่คนขาสั้น
เอาเหรอ
<laughs> บูลลี่ญาติฉันเหรอ
ไป
ไปไหน
ไหนได้ข่าวว่า อะไรอ่ะพวงหลีดไพวัน
จะให้ไปส่งไหนคะ
ไปแถว ทองหล่อเอกมัย
โอเค
ผมยุ่งหมดแล้ว
คิดถึงเมียแหละใช่ไหมคิดถึงไหม
เป็นไง